สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้จะมาให้ชมบ่อปลาคาร์ฟผมนะครับ บ่อปลาคาร์ฟทำเองนะครับ ง่ายๆครับ ก็มีม่านน้ำตกนะครับ แล้วก็มีน้ำตก ศึกษาได้นะครับ พี่ๆอยากจะทำบ่อที่ก่อขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็ลองดูครับ แต่ผมก็มีหลายพันธุ์นะครับ นี่ตัวใหญ่สุดครับ โคจากุครับ ก็รดน้ำทุกวันนะครับ รดน้ำทุกวันครับ นี่ วันนี้จะให้ดูบ่อแบบนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาดูบ่อกรองกัน เพราะไม่ได้อัพโหลดนานครับ ไม่ค่อยได้อยู่ครับ มีใบไม้แป๊บหนึ่งครับ จะใช้ท่อแบบนี้ครับ สกิมเมอร์แบบนี้ครับ สะดือบ่อ บ่อผมไม่มีสะดือบ่อนะครับ ต้องใช้สะดือบ่อเทียมครับ แล้วก็เซอร์โบ เซอร์โบ 22,000 ต่อลิตรนะครับ เป็นน้ำตกครับ แล้วก็ปั๊มก็ใช้อะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ 16,000 นะครับ 16,000 ก็ดูดก็ยังไม่หมดนะครับ ก็ยังเหลือคราบเล็กๆน้อยๆ แต่ก็น้ำใสครับ นะครับ <laughs> นี่ให้ดูข้างๆบ้างนะครับ ด้านหน้า บอกให้ทำเองครับ แล้วกรองก็ นี่ มีแบบ DIY ก็มีครับ DIY เป็นถัง ถังกรองแรกก็จะเป็นกรองแบบขี้ปลาออกหมดเลยนะฮะ ก็แจ๋วๆฮะ เดี๋ยววันหลังค่อยมาเล่าให้ฟังนะครับ แล้วสอบถามมาครับ แล้วตรงนี้จะใส่ UV ด้วยครับ ใส่ UV สองที่เลยครับ ครับ พี่บิ๊กครับ นี่ประมาณ 72 เซนนะครับ 72 เซนได้ ก็มีทุกปลาครับ มีปลาบึกเลยนะ <laughs> บ่อผม มีปลาทับทิมด้วยนะ มีปลาทับทิมฮะ ใหญ่เหมือนกันนะ <laughs> มีปลาคาร์ฟไต่น้ำตกด้วยนะ <laughs> ครับผม แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ วันหน้าก็มาถ่ายใหม่ครับผม